สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ธรรมะหักมุม จากช่องธรรมะเดลี่ วันนี้เราจะมาเปิดโปงความเชื่อที่ผิดมากกว่าพันปี ความเชื่อที่ทำให้คนไทยเข้าใจพุทธศาสนาผิดไปตั้งแต่ต้น เรื่องที่จะทำให้คุณต้องคิดใหม่ทั้งหมด จิตวิญญาณ ความเชื่อผิดพันปี ความจริงที่ถูกบิดเบือน ผมจะถามตรงๆครับ ทำไมคนไทยเชื่อว่า จิตกับวิญญาณเป็นอันเดียวกัน ทำไมเชื่อว่ามีจิตวิญญาณที่อมตะที่จะไปสวรรค์หรือนรก ทำไมเชื่อว่ามีดวงวิญญาณที่จะไปเกิดใหม่ คำตอบคือ เราถูกหลอกมาพันปี พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องจิตวิญญาณแบบที่เราเข้าใจกัน พระองค์สอนเรื่องจิตและวิญญาณเป็นสองสิ่งต่างหาก และทั้งคู่ไม่ได้อมตะอย่างที่เราคิด วันนี้เราจะเจาะลึกถึงรากเหง้าของความเข้าใจผิดนี้ และเมื่อคุณรู้ความจริงแล้ว มันจะเปลี่ยนวิธีมองชีวิต ความตาย และการเกิดใหม่ของคุณโดยสิ้นเชิง การเปิดโปง ปัญหาใหญ่ที่ทุกคนมองข้าม ปัญหาที่ทุกคนเจอ แต่ไม่มีใครสงสัย ลองดูครับ เวลาคนไทยพูดถึงการตาย พูดถึงอะไรครับ จิตวิญญาณจะไปสวรรค์ ดวงวิญญาณจะไปเกิดใหม่ จิตวิญญาณคอยปกป้องลูกหลาน วิญญาณติดอยู่ในโลกมนุษย์ แต่ถ้าเราไปเปิดพระไตรปิฎกดู ไม่มีคำว่าจิตวิญญาณเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดของพุทธศาสนิกชนไทย เราเชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน และไม่เชื่อในสิ่งที่พระองค์สอนจริง ผลกระทบที่ร้ายแรง ความเข้าใจผิดนี้ทำให้เกิดผลเสียอะไรบ้าง ผลเสียต่อการปฏิบัติธรรม คนหวังว่าจิตวิญญาณจะไปสวรรค์ ไม่เข้าใจอนิจจัง คนกลัววิญญาณติดดิน ไม่เข้าใจอนัตตา คนอยากให้วิญญาณเกิดในตระกูลดี ไม่เข้าใจทุกขัง ผลเสียต่อสังคม ทำให้คนหนีจากความรับผิดชอบในปัจจุบัน สร้างความหวังลมๆแล้งๆ ทำให้พุทธศาสนาดูเหมือนศาสนาอื่น เดี๋ยวก่อน เคยสงสัยไหมว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องอนัตตา อนัตตาไม่มีตัวตน แต่คนไทยกลับเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ มีตัวตนอมตะ การค้นหาต้นต่อ จิต วิญญาณมาจากไหน ประวัติศาสตร์ที่ถูกปกปิด ความจริงคือคำว่าจิตวิญญาณไม่ได้มาจากพุทธศาสนา มาจากสามแหล่ง แหล่งที่หนึ่ง พราหมณ์ฮินดู ก่อนพุทธกาลคนอินเดียเชื่อเรื่องอาตมัน วิญญาณถาวรที่ไม่ตาย แหล่งที่สอง ลัทธิผีวิญญาณพื้นบ้าน ความเชื่อโบราณของชาวไทยเรื่องผีปู่ย่า วิญญาณบรรพบุรุษ แหล่งที่สาม การตีความผิดของพระไทยยุคหลัง พระไทยยุคหลังผสมความเชื่อพราหมณ์กับพุทธศาสนา สร้างเป็นจิตวิญญาณ วิเคราะห์ความขัดแย้งพื้นฐาน ดูสิครับ พระพุทธเจ้าสอนหลัก ไตรลักษณะ อนิจจัง ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกขัง ทุกอย่างเป็นทุกข์ อนัตตา ไม่มีตัวตนถาวร แล้วไปเชื่อเรื่องจิตวิญญาณอมตะได้อย่างไร นี่คือการขัดแย้งโดยตรง พุทธศาสนามีแนวคิดพื้นฐานที่แตกต่างจากฮินดู ในเรื่องการไม่มีตัวตน อนัตตา ซึ่งตรงข้ามกับแนวคิดเรื่องอาตมัน ตัวตนถาวร ในฮินดู ส่วนต่อไปนี้สำคัญมาก เราจะไปดูว่าในพระไตรปิฎกจริง ๆ แล้ว จิตและวิญญาณคืออะไร ความจริงจากพระไตรปิฎก จิต กับ วิญญาณ คืออะไรจริง จิต ตามพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎก จิตมีความหมายชัดเจน นิยามตามอภิธรรมปิฎก จิต เท่ากับ ผู้รู้อารมณ์ หรือสภาวะความรู้ ลักษณะของจิต สี่ประการ หนึ่ง เกิดดับทุกขณะ ไม่มีความคงที่ สอง รู้อารมณ์เป็นหน้าที่ รู้สุข รู้ทุกข์ รู้คิด สาม เป็นนามขันธ์ เป็นส่วนหนึ่งของห้าขันธ์ สี่ อนิจจัง ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ในคัมภีร์พุทธศาสตร์ระบุว่า จักขุวิญญาณ อนิจจัง วิปริณามิ อัญญถาวาวี จักขุวิญญาณไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลง แปลเปลี่ยนไป กรณีศึกษา จิตในชีวิตจริง เวลาคุณดูหนัง จิตรู้ภาพ เกิดดับ จิตรู้เสียง เกิดดับ จิตรู้อารมณ์ เกิดดับ ไม่มีจิตเดิมที่คงอยู่ตลอดเรื่อง แต่เป็นกระแสจิตที่เกิดดับต่อเนื่อง วิญญาณ วิญญาณะ ตามพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎก วิญญาณไม่ได้หมายถึงดวงวิญญาณ แต่หมายถึง นิยามที่แท้จริง วิญญาณ เท่ากับ การรับรู้จำแนกทางอายตนะ วิญญาณมีหกชนิด หนึ่ง จักขุวิญญาณ รู้รูป ด้วยตา สอง โสตวิญญาณ รู้เสียง ด้วยหู สาม ฆานวิญญาณ รู้กลิ่น ด้วยจมูก สี่ ชิวหาวิญญาณ รู้รส ด้วยลิ้น ห้า กายวิญญาณ รู้สัมผัสด้วยกาย หก มโนวิญญาณ รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ลักษณะของวิญญาณ เกิดพร้อมเหตุปัจจัย เช่น ตา บวกรูป บวกแสง บวกความตั้งใจ เท่ากับ จักขุวิญญาณเกิด ดับทันทีเมื่อปัจจัยขาด เช่น หลับตา เท่ากับ จักขุวิญญาณดับ ไม่ใช่สิ่งถาวร แต่เป็นกระบวนการชั่วขณะ นี่คือจุดที่เปลี่ยนเกม วิญญาณ ไม่ใช่ดวงวิญญาณ แต่เป็นการรู้ทางประสาทสัมผัสเท่านั้น ความแตกต่างชัดเจนระหว่าง จิตกับวิญญาณ จิต คือผู้รู้อารมณ์ทั่วไป รู้สุข ทุกข์ เฉย เป็นนามขันธ์มีบทบาทกว้าง วิญญาณ คือการรับรู้จำแนกเฉพาะทาง รู้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ เป็นวิญญาณขันธ์มีบทบาทเฉพาะ ทั้งคู่มีสิ่งเดียวกัน ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน อนัตตา รอก่อนยังมีอีกหนึ่งอย่าง แล้วเรื่องการเกิดใหม่ล่ะ ถ้าไม่มีจิตวิญญาณอมตะ แล้วอะไรไปเกิดใหม่ การเกิดใหม่ไม่มีดวงวิญญาณ แล้วอะไรไปเกิดใหม่ ปฏิจจสมุปบาท กฎแห่งการเกิดต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าสอนว่า การเกิดใหม่เป็นไปตามปฏิจจสมุปบาท dependent origination ไม่ใช่ ดวงวิญญาณเดิมไปใส่ร่างใหม่ แต่เป็นกระแสเหตุปัจจัยสืบต่อกันไป สาเหตุของการเกิดใหม่ คือกรรม กรรมที่สะสมจากอดีตชาติทำให้มีการสืบต่อผ่านการเวียนว่าย และความปรารถนาทำให้กรรมสืบต่อไป อุปมาเปลวไฟ เทียนเล่มแรก จุดเทียนเล่มที่สอง เปลวไฟเล่มที่สอง ไม่ใช่เปลวเดิม แต่เกิดจากเปลวเดิม มีความต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน การเกิดใหม่ในพุทธศาสนา ชาตินี้ กรรม กิเลส ชาติหน้า คนชาติหน้าไม่ใช่คนเดิม แต่เกิดจากเหตุปัจจัยชาติเดิม มีความต่อเนื่องของกรรม แต่ไม่มีตัวตนถาวร วิเคราะห์ตามวิทยาศาสตร์ จิต และสมอง การค้นพบทางประสาทวิทยา สมัยใหม่ ยืนยันคำสอนของพุทธศาสนา การรู้คือจิต เกิดจากสมอง การเห็นคือกิจกรรมใน Visual Cortex การได้ยินคือกิจกรรมใน Auditory Cortex ความคิดคือกิจกรรมใน Frontal Cortex เมื่อสมองตาย กิจกรรมทั้งหมดหยุด ไม่มีจิตวิญญาณล่องลอยออกมา แต่มีข้อมูลพันธุกรรม บวกผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่สืบต่อไป นี่คือการสืบต่อแบบไม่มีตัวตน ตามที่พระพุทธเจ้าสอน แก้ปัญหาความขัดแย้ง อนัตตา กับการเกิดใหม่ คำถามที่หลายคนสงสัย ถ้าไม่มีตัวตน อนัตตา แล้วใครไปเกิดใหม่ ไม่มีการเกิดใหม่ในความหมายที่วิญญาณไปสวมร่างใหม่ การดำรงอยู่ของเราเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่มีเหตุการณ์อย่างการเกิดและการตาย โดยไม่มีแก่นแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง คำตอบตามพระไตรปิฎก ไม่มีใครเกิดใหม่ แต่มีกระบวนการเกิดใหม่ เหมือนแม่น้ำ น้ำหยดเดิมไม่ได้ไหลไปจนจบ แต่มีกระแสน้ำไหลต่อเนื่อง แต่ละจุดเป็นน้ำใหม่ แต่มีความต่อเนื่อง ตอนนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า จิตวิญญาณในพุทธศาสนาไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจกัน แล้วตอนนี้เราจะลงลึกไปดูว่าความเชื่อผิดนี้มีผลกระทบอย่างไร การวิเคราะห์เชิงลึก ผลกระทบของความเชื่อผิด ผลกระทบทางจิตวิทยา ภาวะพึ่งพิง dependency complex เมื่อคนเชื่อมีจิตวิญญาณที่จะช่วยปกป้อง ไม่พัฒนาความรับผิดชอบต่อตัวเอง หวังพึ่งพิง วิญญาณบรรพบุรุษ ไม่เรียนรู้การแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ภาวะวิตกจริต anxiety disorders เมื่อคนกลัวผีร้าย หรือผีสิง เกิดความกังวลไม่จำเป็น หาทางแก้แบบผิดทิศทาง เสียเงินไปกับพิธีกรรมไล่ผี ภาวะหลีกเลี่ยงปัจจุบัน present avoidance เมื่อคนหวังว่าจิตวิญญาณจะไปสวรรค์ ไม่สนใจพัฒนาชีวิตปัจจุบัน หวังผลในอนาคตที่ไม่แน่นอน ไม่เข้าใจหลักปัจจุบันธรรม ผลกระทบทางสังคม การแบ่งแยกทางศาสนา ความเชื่อจิตวิญญาณทำให้พุทธศาสนาดูเหมือน ศาสนาอื่นที่เชื่อเรื่องวิญญาณอมตะ สูญเสียเอกลักษณ์ของคำสอนพระพุทธเจ้า เศรษฐกิจแห่งความเชื่อ อุตสาหกรรมไล่ผี มูลค่าปีละพันล้าน การค้าขายความกลัวและความหวัง เพิ่มช่องว่างระหว่างรวย จน การศึกษาที่ผิดทิศ สอนให้เชื่อแทนคิด ไม่ส่งเสริมการวิเคราะห์เหตุผล ทำให้สังคมล้าหลังทางปัญญา ผลกระทบต่อการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติผิดเป้า แทนที่จะพัฒนาสติปัญญา กลับไปไหว้ขอพรจิตวิญญาณ เข้าใจอนิจจัง กลับหวังความเที่ยงของวิญญาณ ปล่อยวางความยึดมั่น กลับยึดมั่นในตัวตน การวิปัสสนาผิดทาง เมื่อนั่งสมาธิ หวังเจอจิตแท้ ไม่เข้าใจว่า จิตไม่เที่ยง อยากออกจากกาย ไม่เข้าใจรูปนาม คิดว่ามีตัวตนที่แท้จริง ขัดหลักอนัตตา ส่วนต่อไปนี้สำคัญมาก เราจะมาดูวิธีแก้ไขความเข้าใจผิดนี้
การปฏิวัติความเข้าใจจากจิตวิญญาณสู่ปัญญาแท้ การเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐาน ขั้นที่หนึ่งยอมรับความจริง ยอมรับว่าเราเข้าใจผิดมาตลอด เปิดใจรับความรู้จากพระไตรปิฎก ไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิม ขั้นที่สองศึกษาใหม่ อ่านพระไตรปิฎกโดยตรง ไม่พึ่งอรรถกถา เรียนรู้ความหมายแท้ของจิตวิญญาณ เปรียบเทียบกับความรู้สมัยใหม่ ขั้นที่สามปฏิบัติใหม่ สังเกตจิตที่เกิดดับทุกขณะ สังเกตวิญญาณที่เกิดตามปัจจัย เข้าใจอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จากประสบการณ์ตรง เครื่องมือปฏิบัติจริง การสังเกตจิต จิตตวิปัสสนา หนึ่ง สติในชีวิตประจำวัน สังเกตจิตตอนดิน เห็นความเปลี่ยนแปลง สังเกตจิตตอนโกรธ เห็นการเกิดดับ สังเกตจิตตอนดี เห็นความไม่เที่ยง สอง การทดลองง่ายๆ มองดอกไม้หนึ่งนาที สังเกตจิตเปลี่ยน ฟังเพลง สังเกตจิตตามจังหวะ คิดเรื่องเก่า เห็นจิตลื่นไปตามความคิด การสังเกตวิญญาณ วิญญาณวิปัสสนา หนึ่ง การทดลองทางประสาทสัมผัส หลับตาแล้วลืมตา เห็นจักขุวิญญาณเกิดดับ ฟังเสียงแล้วอุดหู เห็นโสตวิญญาณเกิดดับ กินของหวานแล้วบ้วนปาก เห็นชิวหาวิญญาณเกิดดับ สอง การเข้าใจความต่อเนื่อง ดูหนัง เห็นว่าภาพต่อเนื่องจากภาพติดติดกัน ฟังเพลง เห็นว่าท่วงนำนองเกิดจากโน้ตแต่ละตัว อ่านหนังสือ เห็นว่าความหมายเกิดจากตัวอักษรแต่ละตัว
การประยุกต์ในชีวิตจริง เมื่อเจ็บป่วย เดิม วิญญาณไปขอพรหลวงปู่ ใหม่ เข้าใจทุกขเวทนาที่เกิดดับ รักษาตัวยังมีสติ เมื่อคนรักตาย เดิม หวังว่าจิตวิญญาณไปสวรรค์ ใหม่ เข้าใจการสูญเสีย ปล่อยวางด้วยปัญญา เมื่อเจอปัญหา เดิม ขอให้วิญญาณบรรพบุรุษช่วย ใหม่ ใช้สติปัญญาวิเคราะห์สาเหตุและแก้ไข กรณีศึกษาเปิดโปง คนที่เปลี่ยนความเข้าใจ กรณีคุณสมศักดิ์ วิศวกร อายุ สี่สิบห้า ปี ก่อนเข้าใจความจริง เชื่อว่าพ่อที่ตายแล้วมาเข้าฝัน เตือนอันตราย ไปทำบุญส่งวิญญาณทุกเดือน กลัวผีสิงบ้าน ใช้เงินแสนทำพิธีไล่ผี หลังเข้าใจความจริง เข้าใจว่าความฝันเป็นกิจกรรมของสมอง หยุดทำบุญส่งวิญญาณ เริ่มทำบุญช่วยคนยากจน ไม่กลัวผี ใช้เงินปรับปรุงบ้านให้ปลอดภัยจริงๆ ผลลัพธ์ ประหยัดเงินได้ปีละ ห้าหมื่น บาท จิตใจสบายขึ้น ไม่วิตกจริต มีเวลาพัฒนาตัวเองมากขึ้น
กรณีคุณมาลี ธุรกิจส่วนตัว อายุ สามสิบแปด ปี ก่อนเข้าใจความจริง เชื่อว่าลูกที่แท้งเป็นลูกเทพมาเรียกทรัพย์ ไปเลี้ยงผีลูกเทพทุกปี ผิดหวังที่ธุรกิจไม่เจริญ คิดว่าทำบาปมาจากชาติก่อน หลังเข้าใจความจริง เข้าใจว่าการแท้งเป็นธรรมชาติ ไม่เกี่ยวกับเรื่องผี หยุดเลี้ยงผีลูกเทพ เริ่มดูแลสุขภาพจิต วิเคราะห์ธุรกิจด้วยเหตุผล พบจุดอ่อนและแก้ไข ผลลัพธ์ หายจากภาวะซึมเศร้าหลังแท้ง ธุรกิจเริ่มเติบโต เพราะมองปัญหาอย่างเป็นระบบ มีความสุขในชีวิตปัจจุบัน นี่คือจุดที่เปลี่ยนเกม การเข้าใจความจริงไม่ได้ทำให้คนสูญเสียศรัทธา แต่ทำให้เกิดศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง การเผชิญกับการต่อต้าน เมื่อสังคมไม่พร้อมรับความจริง การต่อต้านจากครอบครัว ปัญหาที่เจอ ลูกไม่เชื่อผีแล้ว บาปกรรม ไม่ทำบุญส่งวิญญาณปู่ย่า จะโดนสาป อย่าคิดมาก ตามประเพณีไว้ก่อน วิธีรับมือ หนึ่ง ไม่โจมตีความเชื่อโดยตรง บอกว่า ผมเข้าใจความรู้สึกของแม่ครับ แทนที่จะบอก แม่โง่ เชื่อเรื่องผี สอง ใช้คำถามแทนการบอกว่าผิด ถามว่า ในพระไตรปิฎกมีเรื่องนี้ไหมครับ แทนที่จะบอก เรื่องนี้ไม่มีในพุทธศาสนา สาม แสดงผลลัพธ์บวก ตั้งแต่เข้าใจธรรมะแท้ ผมมีความสุขมากขึ้น ธุรกิจดีขึ้น เพราะใช้เหตุผลมากขึ้น
การต่อต้านจากวัด ปัญหาที่เจอ พระบางองค์ไม่ยินดีกับคำถาม ถูกว่าไม่มีศรัทธา ถูกตีตราคนเรียนมากหัวแข็ง วิธีรับมือ หนึ่ง อ้างอิงพระไตรปิฎก ผมถามตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ถามครับ ในกาลามสูตร ท่านสอนให้ตรวจสอบด้วยปัญญา สอง หาวัดที่เปิดกว้าง วัดที่มีพระศึกษาสูง รับฟังคำถาม วัดที่เน้นการปฏิบัติธรรมจริง
สาม. สร้างกลุ่มศึกษา รวมตัวกับคนที่คิดเหมือนกัน ศึกษาธรรมะแท้ร่วมกัน การรักษาสมดุล หลักการสำคัญ หนึ่ง ไม่บีบบังคับใคร ให้คนอื่นเปลี่ยนตามความพร้อม สอง เป็นตัวอย่างที่ดี แสดงให้เห็นว่าคนที่เข้าใจจริงมีความสุข สาม อยู่ในสังคม ไม่หนีไปอยู่คนเดียว แต่เปลี่ยนแปลงสังคมจากภายใน รอก่อน ยังมีอีกหนึ่งอย่าง คือการนำหลักการนี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน
คู่มือปฏิบัติ การใช้ปัญญาแทนความเชื่อ การแก้ปัญหาแบบใหม่ เมื่อเจ็บป่วย เก่า ไปขอพรวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ใหม่ หนึ่ง ไปหาหมอวิเคราะห์สาเหตุ สอง สังเกตทุกขเวทนาด้วยสติ สาม ปฏิบัติธรรมเพื่อลดความทุกข์ทางจิต สี่ เข้าใจอนิจจังของร่างกาย เมื่อธุรกิจไม่ไป เก่า ทำบุญให้วิญญาณบรรพบุรุษ ใหม่ หนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ สอง หาจุดอ่อนและปรับปรุง สาม พัฒนาทักษะและความรู้ สี่ เข้าใจกรรมในความหมายของการกระทำและผล เมื่อลูกมีปัญหา เก่า ขอให้ผีปู่ย่าไปช่วย ใหม่ หนึ่ง คุยกับลูกด้วยใจเปิด สอง หาสาเหตุของปัญหา สาม ให้การสนับสนุนที่เหมาะสม สี่ สอนลูกแก้ปัญหาด้วยตัวเอง การพัฒนาจิตใจแบบใหม่ การทำสมาธิ เก่า หวังเจอจิตแท้หรือออกจากร่าง ใหม่ หนึ่ง สังเกตลมหายใจเข้าออก สอง เห็นจิตที่เกิดดับทุกขณะ สาม เข้าใจความไม่เที่ยงของจิต สี่ พัฒนาสติสัมปชัญญะ การทำวิปัสสนา เก่า มองหาตัวตนแท้จริง ใหม่ หนึ่ง สังเกตรูป นามอย่างละเอียด สอง เห็นการเกิด อยู่ ดับของทุกสิ่ง สาม เข้าใจอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สี่ ปล่อยวางความยึดมั่น การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เก่า อาศัยพิธีกรรม และการขอพร ใหม่ หนึ่ง มีสติในทุกกิจกรรม สอง ใช้ปัญญาวิเคราะห์สถานการณ์ สาม ปฏิบัติตามศีลห้าอย่างมีสติ สี่ พัฒนาเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ เครื่องมือตรวจสอบความคิดเก่า
รายการตรวจสอบประจำวัน เช้า มีความคิดเรื่องผี วิญญาณ วันนี้ไหม กำลังหวังพึ่งพิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม วางแผนวันนี้ด้วยเหตุผลหรือด้วยความเชื่อ กลางวัน ตัดสินใจด้วยข้อมูลหรือด้วยโชคลาง มีสติกับความเปลี่ยนแปลงของจิตไหม เข้าใจทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยปัญญาไหม เย็น ทบทวนวันนี้ด้วยปัญญาไหม ยังยึดติดกับความคิดเก่าไหม เรียนรู้อะไรใหม่เกี่ยวกับอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ตอนนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้ว ทั้งความผิดและความถูก มาถึงเวลาสรุปและวางแผนการเปลี่ยนแปลง
บทสรุปและแผนการปฏิบัติ สรุปความจริงที่เราค้นพบ มาสรุปทุกอย่างที่พูดไป ประเด็นที่หนึ่งความเข้าใจผิดคำว่าจิตวิญญาณไม่มีในพระไตรปิฎกเป็นการผสมความเชื่อพราหมณ์เข้ากับพุทธศาสนา ประเด็นที่สองความจริงของจิตวิญญาณ จิตคือผู้รู้อารมณ์ที่เกิดดับทุกขณะ วิญญาณคือการรับรู้ทางประสาทสัมผัส ทั้งคู่ไม่เที่ยง ไม่ใช่สิ่งอมตะ ประเด็นที่สามการเกิดใหม่แบบไม่มีตัวตน ไม่มีดวงวิญญาณไปเกิดใหม่ แต่มีกระแสเหตุปัจจัยสืบต่อตามหลักปฏิจจสมุปบาท สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเข้าใจความจริงนี้ จะทำให้เราหลุดพ้นจากความหลงผิด และปฏิบัติธรรมได้ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน แผนการปฏิบัติ สาม ขั้นตอน สิ่งที่อยากให้ทำหลังฟังเนื้อหานี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การปลดล็อกความคิดเก่า สัปดาห์ที่ หนึ่ง ถึง สอง หยุดทำพิธีกรรมเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ผีและวิญญาณบรรพบุรุษ เริ่มสังเกตจิตตัวเองในชีวิตประจำวัน อ่านพระไตรปิฎกโดยตรง โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ขั้นตอนที่ สอง การเรียนรู้ใหม่ สัปดาห์ที่ สาม ถึง สี่ ศึกษาหลักปฏิจจสมุปบาท และไตรลักษณะอย่างลึกซึ้ง ทดลองสังเกตการเกิดดับของจิตและวิญญาณ หาคนที่เข้าใจเหมือนกันมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ขั้นตอนที่ สาม การนำไปใช้ สัปดาห์ที่ ห้า เป็นต้นไป ใช้ปัญญาแทนความเชื่อในการแก้ปัญหาชีวิต แบ่งปันความรู้ให้คนรอบข้างอย่างชาญฉลาด พัฒนาการปฏิบัติธรรมให้สอดคล้องกับความเข้าใจใหม่ เริ่มจากข้อไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญคือ เริ่มต้น การสร้างชุมชนนักคิด การเปลี่ยนแปลงสังคม นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงคนเดียว แต่เป็นการเริ่มต้นปฏิวัติความเข้าใจในพุทธศาสนาไทย สิ่งที่เราต้องการสร้างคือ ชุมชนพุทธศาสนิกชนที่เข้าใจธรรมะแท้ การศึกษาพุทธศาสนาที่ใช้เหตุผล สังคมที่ไม่หลงเชื่อไปตามประเพณี
คำท้าทายสุดท้าย ผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เจาะลึกความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เราได้เห็นว่าสิ่งที่เราเชื่อมาทั้งชีวิต เรื่องจิตวิญญาณนั้นไม่มีในพระไตรปิฎก เราได้เรียนรู้ว่า จิตและวิญญาณในพุทธศาสนาคืออะไรจริง เราได้เข้าใจว่าการเกิดใหม่เป็นอย่างไรตามหลักปฏิจจสมุปบาท แต่การรู้ยังไม่พอ ต้องลงมือทำ คำถามสุดท้ายคือ คุณจะเลือกอยู่กับความเชื่อเก่าที่สบาย หรือจะก้าวไปสู่ความจริงที่อาจจะท้าทาย คุณจะเป็นพุทธศาสนิกชนแบบเดิม ที่เชื่อในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน หรือจะเป็นพุทธศาสนิกชนแบบใหม่ ที่เข้าใจและปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์สอนจริง ท้าทายตัวเอง ถ้าคุณพร้อมแล้ว ให้เริ่มจากการยุติการทำพิธีกรรมเกี่ยวกับจิตวิญญาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วสังเกตดูว่า ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อคุณหยุดพึ่งพิงสิ่งที่ไม่มีจริง และเริ่มพึ่งพิงปัญญาที่มีจริง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่การทำลายศรัทธา แต่เป็นการสร้างศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่การทำลายพุทธศาสนา แต่เป็นการนำพุทธศาสนาแท้กลับคืนมา ไม่ใช่การสูญเสียความหวัง แต่เป็นการได้มาซึ่งความหวังที่แท้จริง สำหรับผู้ที่พร้อมเดินทางนี้ ยินดีต้อนรับสู่การเป็นนักปรัชญาแห่งความเป็นจริง ยินดีต้อนรับสู่การเป็นพุทธศาสนิกชนที่พระพุทธเจ้าต้องการจริงๆ ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตที่เป็นอิสระจากความเชื่อผิด บอกในคอมเมนต์ว่า จะลองทำข้อไหนก่อน แชร์ประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงความเข้าใจ Subscribe เพื่อเรียนรู้ธรรมะแท้เพิ่มเติม อยากให้เราทำเรื่องอะไรต่อไป คอมเมนต์ได้เลย จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้า นี่คือธรรมะหักมุมจากช่องธรรมะเดลี่สำหรับคนที่กล้าเผชิญความจริง